ท่าน สื่อมวลชนนะครับพี่น้องประชาชน มี เรื่องที่ จะแถลงให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบวันนี้ในนามของ คณะ กรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ สภาครูและบุคลากรทางการศึกษา สืบเนื่องจากที่ว่าทางสภาผู้แทนราษฎร ได้มีการประชุมกันเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีมติรับหลักการ การรับหลักการในวันนั้นนะครับมี ร่างกฎหมายเนี่ย เข้าไปพิจารณา ในที่ประชุมของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยห้าฉบับ นะครับซึ่ง ทางสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยรับหลักการทั้งห้าฉบับ ทั้งห้าฉบับเนี่ยมีหลักการ เดียวกันหรือหลักการที่คล้ายๆกัน นั่นก็คือ ยกเลิกคำสั่งคสช.ที่สิบหก ซึ่งการยกเลิกคำสั่งคสช.เนี่ย ก็เป็นที่สนใจโดยเฉพาะ ใน วงการของ ข้าราชการครูวงการทางการศึกษาเนี่ย นะครับ มีการเรียกร้องผ่านตัวแทน ของครูตัวแทนของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะ พรรคการเมืองต่างๆเนี่ย ก็เป็นที่มาที่ทางสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยได้รับหลักการทั้งทั้งห้าฉบับทั้งห้าร่าง แล้วตั้งกรรมาธิการขึ้นมาคณะหนึ่ง เรียกว่า คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ สภาครูและบุคลากรทางการศึกษา ฉบับที่พศ ซึ่ง คณะกรรมาธิการชุดนี้ก็ได้รับ มติของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมีมติให้สภาให้คณะกรรมการชุดนี้เนี่ย พิจารณาอยู่สองกลุ่มกฎหมายนะครับ ก็คือ เกี่ยวกับ ร่างพระราชบัญญัติ ระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษาซึ่งฉบับนี้ทางคณะกรรมาธิการได้หยิบยกมาพิจารณาก่อน นะครับแล้วก็อีกฉบับหนึ่งก็คือ ร่างพระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาอันนั้นก็จะเป็นอีกฉบับหนึ่ง ซึ่งวันนี้นี่ ที่คณะ กรรมาธิการได้มา แถลงข่าวเพื่อให้ ครูและพี่น้องประชาชนได้รับทราบก็คือ ฉบับแรกที่ทางกรรมาธิการได้เริ่มพิจารณาเนี่ย มาถึงวันนี้เราใช้เวลาการประชุมอยู่สี่ครั้ง นะครับ แล้วก็ วันนี้เนี่ย ฉบับแรกเนี่ยซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด มาตราเนี่ยได้พิจารณาเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ เหตุเนื่องจากว่า กรรมาธิการทั้ง สามสิบเอ็ด ท่านเนี่ยมีความเห็นตรงกันครับว่าเราจะเร่ง ในการพิจารณาเพื่อที่จะให้ทัน ในวาระสองสามของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยในสมัยประชุมนี้ จะ มีไปถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคม นะครับก็ยังเหลืออีกสามสัปดาห์ ก็เข้าใจว่าน่าจะทัน แล้วอีกฉบับหนึ่งก็จะพิจารณาตามมาพยายามจะ ให้ทันทั้งสองฉบับก่อนที่จะมีการยุบสภาเหมือนกับที่ทุกท่านได้ทราบนะครับ หลักใหญ่ใจความก็คือ คณะกรรมาธิการมีความเห็น ที่ตรงกัน ในเกือบทุกประเด็นครับโดยเฉพาะ เรื่องขององค์ประกอบ ของกคศ นะครับซึ่ง จะเป็นลักษณะของไตรภาคี มี โดยตำแหน่งมาโดยตำแหน่งมีโดยผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็มีโดยผู้แทนครู ซึ่งสัดส่วนเนี่ยเราก็พยายามดูให้ใกล้เคียงเกือบเกือบเหมือนกันเลยของ ปี สี่เจ็ด นะครับก็คือ ทั้ง สามส่วนเนี่ยนะครับ มีที่มาที่ไปก็ไปเทียบเคียงกับ ระเบียบข้าราชการครูปี สี่เจ็ด นะครับก็จะออกมาเป็นฉบับที่แก้ไขที่กำลังพิจารณากันอยู่นี้ แต่สิ่งที่อยากเรียนก็คือมีหลายเรื่องในนี้นะครับที่จะ มาช่วยแก้ไข ปัญหาของ ข้าราชการครูของเราเช่น เรื่องของ การล้มละลายเนี่ยซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยถ้าหากว่าครูเนี่ยถ้า เจอคดีนะครับแล้วก็ ล้มละลายเนี่ยจะต้องพ้นจากสภาพ ความเป็นครูเนื่องจากขาดคุณสมบัติเนี่ย ตอนนี้เราก็พยายามแก้ไขนะครับว่าถ้าล้มละลาย จะให้พ้นจากสภาพความเป็นครูน่าจะมีกรณีเดียวที่ล้มละลายเหตุเนื่องจากทุจริต นะครับเหตุอื่นเนี่ยไม่ควรที่จะล้มละลายก็จะ กฎหมายที่กำลังพิจารณานี้ก็จะไปช่วยในการแก้ไขช่วยตรงนี้ได้ได้ด้วยนะครับ ในประเด็นเรื่องอื่นๆเนี่ยก็น่าจะเป็นเป็นประโยชน์นะครับตามที่ข้าราชการครูเนี่ยได้เรียกร้องกันมาโดยตลอดนะครับซึ่งต้อง กราบเรียนครับว่า คณะกรรมการทั้งสามสิบเอ็ดท่านนะครับมาจากทุกพรรคการเมืองมาจากภาคส่วนอื่นๆด้วยเนี่ย มีเจตนารมณ์ที่จริงใจจริงจังครับที่จะ ให้กฎหมายฉบับนี้ได้ทันได้ทันประกาศใช้แล้วก็เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมและเพื่อให้ หลักของประชาธิปไตยเนี่ยหลักตัวแทนของครูเนี่ยได้มีบทบาทได้มี อำนาจหน้าที่ในการที่มาจัดการ บริหารจัดการในเรื่องของ การบริหารงานบุคคลนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นประเด็นหลักใหญ่ใจความนะครับซึ่ง เดี๋ยวทางทางโฆษกนะครับทางโฆษกเนี่ยอาจจะได้มาสรุปคร่าวๆแล้วก็จะมี กรรมาธิการนะครับซึ่งมา มาจากตัวแทนพวกเราเนี่ยที่อยู่ที่นี่นะครับท่านก็อาจจะได้มีประเด็นอะไรที่อยากจะลงในลักษณะในรายละเอียดบางเรื่องบางประเด็นนะครับ ก็กลับเรียนเบื้องต้นอย่างนี้ครับ
เรียน ท่านสื่อมวลชน และก็พ่อแม่พี่น้อง ผู้ปกครองและผู้ประกอบวิชาชีพครู ที่กำลังติดตาม รับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็เป็นประจำที่ท่านประธานกรรมาธิการนะครับ นำเรียนเบื้องต้นแล้วกับผมในนามของ โฆษก คณะกรรมาธิการนายธนชนมุตพรและทีมงานนั้นใครจะ มาสรุปประเด็นสำคัญ ของร่าง พระราช บัญญัติ ฉบับนี้นะครับให้ทางสื่อมวลชนได้รับทราบอยู่ ห้าหก ประเด็นด้วยกันนะครับ ประเด็นแรกคือในร่างนี้ ยกเลิกคำสั่งหัวหน้าคสช ฉบับที่ สิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบ กับลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองห้า หกศูนย์ นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ บริหารงานบุคคลครับยกเลิกแล้วทางคณะกรรมาธิการก็เอาสิ่งที่ดีที่มีอยู่ในคำสั่งนั้นมามาร่างมามาร่างใหม่และก็คืนมาอย่างร่างเดิมครับ ประเด็นที่สองก็คือการ มี องค์ประกอบ ของ คณะกรรมการข้าราชการครูหรือกคศ ที่ ยึดโยง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องคือองค์คือผู้ประกอบวิชาชีพครูให้เป็นสมการสำคัญในการที่จะเข้ามามีส่วนร่วม ในการบริหารจัดการ งานบุคคลในลักษณะของไตรภาคีนะครับ ซึ่งองค์ประกอบของกกส ในร่างนี้มีทั้งหมด สามสิบสาม ท่านด้วยกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับเป็นประธานคณะกรรมการ แล้วก็ท่าน ปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับเป็นรองประธานคณะกรรมการ แล้วก็จะมีคณะกรรมการที่กรรมการโดยตำแหน่งอีกเก้าท่านนะครับอีกเก้าท่านจะประกอบ ไปด้วยนะครับ ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยว และกีฬา ปลัด กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ปลัดกระทรวง วัฒนธรรม เลขาธิการกพ เลขาธิการสภาการศึกษา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้และ เลขาธิการครุสภารวมเก้าท่านเป็นคณะกรรมการโดยตำแหน่งนะครับ องค์ประกอบ ที่สี่นะครับก็เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนเก้าท่านด้วยกันนะครับ ได้แก่ ซึ่งแต่งตั้งโดยคณะรัฐมนตรี แต่งตั้งจากผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ สูง ทางด้านการศึกษา ด้านการบริหารงานบุคคล และด้านกฎหมาย ด้านการบริหารการจัดการการจัดการภาครัฐ ด้านการบริหาร องค์กรด้านการศึกษาพิเศษ ด้านการบริหารธุรกิจหรือด้านเศรษฐศาสตร์ และพัฒนาครู และด้านเทคโนโลยีสารสนเทศหรือด้านการบริหารจัดการความรู้ หรือด้านการวิจัยและประเมินด้านละหนึ่งคนรวมเก้าท่านนะครับ องค์ประกอบ ที่ห้าครับซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญนะ ก็ เป็นองค์ประกอบ มาจากผู้แทนข้าราชการครูเดิมที คำสั่งของเราคสชนั้นไม่มีนะครับไม่มีฉบับนี้ ทาง กรรมาธิการและก็สภานั้นก็คืนมาให้เราแล้วนะครับ จะประกอบไปด้วย สิบสองท่านนะครับ ผู้แทนข้าราชการครูนั้นมีสิบสองท่าน จากผู้แทนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาฝ่ายละหนึ่ง หนึ่งคน ผู้แทนผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประถมศึกษาและมัธยมศึกษา ฝ่ายละหนึ่งคน ผู้แทนข้าราชการครู จำนวนหกคนนะครับซึ่งประกอบด้วย เป็นข้าราชการครูสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษา ขั้นพื้นฐานประถมศึกษาเนี่ย สามท่านสามคนนะครับ แล้วก็ผู้แทนครูมัธยมศึกษาอีกหนึ่งคน ผู้แทนครูอาชีวศึกษาหนึ่งคน ผู้แทนครู สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวง สังกัดสำนักงาน อุดมศึกกระทรวงกระทรวงอุดมศึกษา สังกัดกระทรวงการท่องเที่ยว หรือสังกัดกระทรวงวัฒนธรรม จำนวนหนึ่งคน และผู้แทนบุคลากรทางการศึกษาอื่นทั้งประถมและมัธยมนั้นฝ่ายละหนึ่งคนรวมทั้งหมดสิบสองคนนะครับสิบสองคนองค์ประกอบนี้โดยมีเลขาธิการกกส เป็นกรรมการและเลขาธิการเหมือนเดิมนะครับนี่คือประเด็น ประเด็นที่สอง ในประเด็นที่สามสาระสำคัญที่แก้ไขทั้งนี้ครับก็ได้แก่ ในเรื่องของ การสรรหาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ในร่างนี้ ทางอนุกรรมาธิการมีมติเป็นเอกฉันท์ว่าให้ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เป็นผู้สรรหาผู้ เป็นผู้ มีอำนาจและหน้าที่ในการแต่งตั้งคณะกรรมการตามองค์ประกอบนั้น เป็นผู้สรรหาผู้อำนวยการสำนักงานเขตและรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ ในประเด็นที่สี่ เป็นกรณีเกี่ยวกับโรงเรียนที่ไม่มี ผู้บริหารสถานศึกษา ซึ่งไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะ ถ้าหากว่าโรงเรียนนั้นไม่มีรองผอ.โรงเรียนหรือไม่มีครูที่จะเหมาะสมในการแต่งตั้งเป็นผู้รักษาราชการแทนตามกฎหมายพระราชบัญญัติระเบียบพระครูและบุคลากร ตามกฎหมายพระราชบัญญัติ ระเบียบกระทรวงระเบียบกระทรวงศึกษาธิการมาตรา ห้าสิบสี่ ได้ ก็จะให้ผู้มีอำนาจตามมาตรา ห้าสิบสาม เนี่ยแต่งตั้งผู้ใด ที่อยู่นอกสถานศึกษาแห่งนั้นนะ หรือหน่วยงานทางการศึกษาอื่นมาเป็นผู้รักษาการในตำแหน่งได้นะครับอันนี้คือ สาระสำคัญในในประเด็นที่สี่ประเด็นที่ห้าท่านได้ย้ำเมื่อสักครู่นี้คือการคืนความยุติธรรมคืนความสุขให้กับครูที่ กำลังจะล้มละลายอยู่ในขณะนี้ก็กำหนดให้มีให้มีถ้าหากว่ามีบุคลากรหรือครูท่านใด เป็นบุคคลล้มละลายทุจริต ตามกฎหมาย ว่าด้วยการล้มละลาย จึงจะสั่งออกจากราชการเดิมทีแค่ล้มละลายอย่างเดียว ก็สั่งออกจากราชการอนุกรรมการชุดนี้กรรมการกรรมาธิการชุดนี้ก็เลยมาแก้ไข เพื่อที่จะช่วยเหลือเยียวยา ข้าราชการครูเราที่จอจะล้มละลายหลายพันคนอยู่ในขณะนี้นะครับประเด็นสุดท้าย ที่เป็นสาระสำคัญคือในเรื่องของ การคืน อำนาจการสอบแข่งขันบุคคล เพื่อที่จะมาแต่งตั้ง ดำรงตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเดิมทีเป็นอำนาจของกกส ร่างฉบับนี้ จะเป็นอำนาจของอกคสเขตพื้นที่การศึกษานี่คือประเด็นหลักๆสำคัญนะครับที่ที่สรุปได้ซึ่งรายละเอียดนั้นก็รอดูกฎหมายต่อไปครับกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม
โดยหลักการของร่างบัญญัติ ระเบียบการครูและบุคลากรทางการศึกษาฉบับนี้นะครับหลักการก็คือ เราแก้ไขพระราชบัญญัติ ระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดซึ่งแก้ไขมาแล้วสามครั้งเนี่ย จาก คำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่สิบหก ที่ในสถานการณ์ไม่ปกติ มีการแก้ไของค์ประกอบขององค์คณะบุคคลในการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการแก้ไข เรื่องของ การสรรหา ครูและบุคลากรผู้อำนวยการสำนักงานเขตที่การศึกษาก็จึงมีการ แก้ไขกลับคืนมายังฉบับเดิมคือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับแล้วก็เติมข้อมูลบางส่วนที่เป็น ฉบับปัจจุบันขึ้นมานั่นก็เรื่องของผู้อำนวยการ ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตหรืออธิบดีสกรเข้ามาในองค์ประกอบเท่านั้นเองนะครับก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมจากฉบับปี สี่สิบเจ็ด นะครับก็เป็นการแก้ไขยกเลิกคำสั่งคสช.ให้มาอยู่ในหมวดของฉบับแก้ไขร่างพระราชบัญญัติระเบียบการครูและบุคลากรการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในคืนสภาพเดิมครับขอบคุณครับ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนและ เพื่อนครูประชาชนที่อยู่ทางบ้านนะครับ ผมเองเป็นรองประธานคณะกรรมาธิการ ที่พิจารณา เรื่องนี้ คนที่หนึ่งครับและในฐานะที่เป็นผู้ยกร่างได้นำเสนอ ร่างพระราชบัญญัตินี้เพื่อให้มีการ แก้ไขและยกเลิกคำสั่งคสช.นะครับ ก็เรียนว่า คณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ที่มีท่าน ประธานท่านบุญสิงห์กิติวงศ์นะครับเป็นประธาน ได้ แก้ไขปรับปรุงรายมาตราในชั้นกรรมาธิการเนี่ยเป็นไปตามเจตนารมณ์ของ ผู้ร่างซึ่งมีผม สุรวัฒน์ทองบุนะครับจากพรรคประชาชนและมีท่านเทิดชาติชัยวงศ์จากพรรคเพื่อไทยและวันนี้มีท่านปรีดา บุญเพลิงจากพรรคกล้าธรรมนะครับรวมทั้งท่านณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณอีกท่านหนึ่งนะครับก็อย่างที่สองสามท่านได้นำเรียนนะครับว่า เจตนารมณ์ของการเสนอกฎหมายนี้ก็คือการยกเลิก องค์ประกอบของคณะกรรมการข้าราชการครูที่มีฝ่ายการเมืองและ ผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงเป็นกรรมการเรียกว่ายังรวมศูนย์อำนาจไว้ที่ส่วนกลางขาดการมีส่วนร่วมของผู้แทนข้าราชการครูและผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อออกหลักเกณฑ์วิธีการต่างๆในการบริหารจัดการ การบริหารงานของข้าราชการครูนะครับเมื่อมีส่วนร่วมแล้วก็จะทำให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปอย่างรอบคอบถ่วงดุล และ ตรวจสอบได้นะครับอันนี้ก็หวังว่าเพื่อนครูทั้งประเทศก็คงจะ ยินดีกับการเปลี่ยนแปลงนี้นะครับก็เชื่อว่าร่างพระราชบัญญัตินี้นะครับสรุปวันนี้และประชุมครั้งหน้าก็จะมีการรายงานและนำเข้า พิจารณาในวาระที่สองและสาม คาดว่าจะเป็นสัปดาห์หน้าแต่ว่าสภาจะบรรจุเข้าเพื่อพิจารณาวาระสองหรือสามเมื่อใดนั้นก็ก็รอ การพิจารณาของท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับนอกจากนั้นคณะกรรมาธิการชุดนี้ก็จะพิจารณาร่างพระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับที่ ถูก มีคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติในการทำให้คณะกรรมการสภาครูหรือครุสภานั้น ประกอบไปด้วยฝ่ายการเมืองกับผู้บริหารระดับสูงเหมือนกันซึ่งเราก็จะดำเนินการไปในทำนองเดียวกันก็คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือน กลางเดือนพฤศจิกายนนะครับก็หวังว่าจะแล้วเสร็จครับไม่ทราบว่าถึงตรงนี้ท่านสื่อมวลชนมี อะไรจะ สอบถามไหมครับมีข้อสงสัยไหมครับ ถ้าไม่มีผมขออนุญาตปิดการแถลงข่าวนะครับ ท่านประธานครับ
มีครูปีดามีวะครูปีดามีอะไรวะ
โอเคแล้วครับขอบพระคุณครับ
ไม่มีอะไรนะ
ขอบคุณครับ
ครับ